สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า สุดยอดไปเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect.
อยากลองโดนการลงโทษ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เปลือกหอยไข่มุก
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ยอมรับความหวาดกลัว
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง สมบัติกิเลนน้อย ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง กิเลนนำโชค
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เงินทองไหลมา
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าประทานให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เปลือกหอยไข่มุก
มาเล่นด้วยกันสิ ไอ้เจ้ากิเลนน้อย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ <laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ไปกันเลย ติ่งหินก็จะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลย
ข้าจะไปถึงทะเลให้เรียบเลย กิเลนน้อยมาแล้ว
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
กิเลนน้อย
สุดยอดไปเลย
กิเลนนำโชค ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มาสามร้อยปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ถ้วยสมบัติทอง